มลาปะกาโทสามัง
วะพุทโธ
พุทโธ สุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรังตังศิรสานามามิโลกัสสนาขันจะวินายกันจะตันเตจะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโย วิยตัสสะสัจจุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมังคังนิยานิโก ธรรม
พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยาสนกัปปะตาสัพพัตตโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลโมตมันติ
กิจิเวตังอิ
ตวาหุรังวาสาเคสุวะยังรัตนังปณิตังนะโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยตาจกะสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกิกิธัมเม รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโตปริวันตยิสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาอุสมาธินาเตนะสมุนเวจติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสัง
ปณิตันติโหตุเยสาธรรมเยนะนิกามิโนโคต สาสนัง ปฏิป ตาอมตังวิไคหลัทธามุทานิพุติงภุญชมานาอิทัมปิเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรา นวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตเขนะพี อวิรุณหิฉันทานิพพันติเท ยถายังปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวั
ตรงนี้เราก็มาทำหน้าที่ร่วมกันนะ นะซึ่งการ <coughs> ซึ่งการกระทำเช่นนี้นะเป็นการสั่งสมทรัพย์โยมนะการ <coughs> การที่เรามาทำเช่นนี้โยมออกจากบ้านจากเรือนมา รักษาศีลแปดเป็นการมาสั่งสมทรัพย์ นะทำไมถึงกล่าวเช่นนั้นนะทรัพย์นั้นมีอยู่สองจำพวกโยมสองจำพวกก็คือหนึ่งนะทรัพย์ภายนอกนะซึ่ง ปกติของชาวบ้านปกติของญาติโยมก็แสวงหากันอยู่แล้วนะเป็นทรัพย์สินเงินทองของมีค่านอกกายทั้งหมดนี้แหละ นะไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาลูกหลานบ้านช่องนะรถราเรือนสวนไร่นาทรัพย์สินต่างๆทั้งหมดที่อยู่บนโลกที่เราหามาได้นั้น นะเป็นทรัพย์ภายนอกนะ ทีนี้เราก็หามาแล้วนะบางคนบางท่านนะหามา จนอายุหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนะ
ก็สามารถเอื้อประโยชน์นะหรือว่า
แต่ว่า
ให้ประโยชน์แก่ตัวเราได้เพียงภพชาตินี้เท่านั้น จะหมดหรือไม่หมดก็ตามมันก็จะต้องพลัดพรากจากเราเป็นอย่างแน่แท้ แต่ทรัพย์ภายใน นะก็คือศรัทธาความเชื่อนะศรัทธาความเชื่อ ความที่จะสั่งสมนะสั่งสมศรัทธานะคือความเชื่อให้มันมั่นคงนะไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนนะเชื่ออย่างมั่นคงก็หมายความว่า นะเชื่อโดยมีปัญญากำกับนะเพราะว่าศาสนาพุทธของเรานะบอกว่าถ้าขึ้นต้นนะด้วยศรัทธา ก็จะตบท้ายด้วยปัญญาทุกหมวดหมู่ไป ก็หมายความว่าความเชื่อนั้นจะต้องมีปัญญากำกับ เมื่อมีปัญญากำกับอาจจะต้องมีเหตุและผลของมันอยู่ในตัว นะและคนที่มีศรัทธาในพุทธศาสนาจึงเป็นคนมีปัญญานะมีเหตุมีผลนะ เชื่อว่านะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเหล่านี้เป็นต้น ทีนี้ทรัพย์ภายในโยม นะทรัพย์ภายในเมื่อเราออกมาทำเช่นนี้ ความเชื่อของเราก็จะมั่นคงเรื่อยๆนะเพราะอะไร เพราะเราได้มาพิสูจน์นะเริ่มมาพิสูจน์โดยการนั่ง นะสวดมนต์ก็ดี นั่งทำสมาธิจิตก็ดี นะหรือว่าฟังเทศน์ฟังธรรมก็ดีสิ่งเหล่านี้แหละมันจะกลับมากลับมาเอื้อนะกลับมาสนับสนุนศรัทธาของเราให้มั่นคง เพราะว่าศาสนาพุทธของเราสอนว่านะเกิดมานะโยม นะเกิดมามีแต่ทุกข์นะ ถ้าไม่เกิดก็ไม่มีทุกข์นะ เมื่อมีขันธ์ห้าเมื่อไหร่หรือว่ามีขันธ์เมื่อไหร่นะก็มีแต่ความทุกข์นะเมื่อเรานะอย่างน้อยๆเรามานั่งฟังอาตมาพูดนี้โยมก็เห็นสัจจะข้อแรกแล้วนะก็คือความทุกข์นะ ความไม่ยินดีความไม่พึงพอใจนี่ก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่งนะเมื่อเราเห็นเช่นนี้นะปัญญาเข้าไปรู้ไปเห็นอาการหรือสภาวะเช่นนี้มันก็จะกลับมาสนองมาชาติต่อๆไปนะก็จะมีโภคสมบัตินะมีโภคสมบัติมากมาย ทีนี้ทำไมนะพุทธศาสนานะของเราสอนให้ให้ทานซะก่อนนะก็จะขอหยิบยกตัวอย่างโยมหยิบยกตัวอย่างเหตุผลนะเหตุผลทำไมนะจึงต้องมีการอบรมให้ทานซะก่อนนะครับเพราะว่านะการให้ทานนั้นเพื่อกำจัดความตระหนี่ที่เหนียวมีอยู่ในจิตในใจ ที่เกิดจากความเห็นผิดนะเกิดจากความเห็นผิดว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นของของเราสิ่งสิ่งนั้นเป็นของของเราที่เราหามาได้ นะเมื่อมีความเห็นผิดว่าเป็นของของเราแล้ว เราย่อมที่จะหวงแหนนะด้วยความตระหนี่หวงแหนด้วยอุปาทานยึดมั่นว่าเป็นของเรานะเป็นเช่นนั้นแล้วถ้าเราหวงแหนมากนะ มันจะส่งผลว่านะอย่างเช่นญาติโยมมานั่งตรงนี้บางคนก็มีความคิดถึงทางบ้านนะว่าโอ้นะทรัพย์สินของเราอยู่ทางบ้านนั้นใครจะลักหรือเปล่าใครจะขโมยหรือเปล่าที่ไปสร้างรกรากใหม่ตามอารมณ์สุดท้ายนั่นเองถ้าคิดถึงลูกหลานนะเพราะความหลงนะหลงในลูกหลงในหลานจึงรักมากรักมากจนจิตใจผูกพันเช่นนั้นก็จะ
อยู่ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเป็นผู้นิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปณการบัดนี้ อะยังปฐมภาโคมหาเถระสะปาปุณติ ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้า อวเสสาภาคาอัมหากังปาปุณติ ที่เหลือจากพระมหาเถระผู้ใหญ่แล้วย่อมถึงแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายตามบรรดาที่มาถึงโดยทั่วกันทุกรูป ที่เหลือจากพระภิกษุสงฆ์แล้วให้เป็นประโยชน์แก่น้องสามเณร ที่เหลือจากน้องสามเณรแล้วให้เป็นประโยชน์แก่อุบาสกอุบาสิกาผู้มารักษาศีลแปด ที่เหลือจากอุบาสกอุบาสิกาผู้มารักษาศีลแปดแล้วให้เป็นประโยชน์แก่สาธุชนคนดีทั้งหลายโดยทั่วกัน ที่เหลือตกตกหล่นจากนั้นให้เป็นประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่มาพบปะเจอเจอ สามารถนำไปบริโภคได้โดยมิเกิดโทษเวรภัย ข้าพเจ้าได้แจกคัดออกเป็นส่วนๆเช่นนี้แล้วหากพระสงฆ์ทั้งปวง เห็นว่าเป็นการสมควรแล้วขอจงให้สัทธาสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
สาธุ
พระธรรม น้อมนำใส่บาตรพระสงฆ์ จิตใจจำนง มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ถึงซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตกาล อันใกล้นี้เถิด สาธุเอาวางไว้แล้วกราบพระพร้อมกัน อนิมนต์พระคุณเจ้า กราบธัมโมเมนาโถ กราบ สังโฆเมนาโถสาธุสาธุไปตั้งแถวเด้อบัดนี้ เตรียมนะเตรียมใส่บาตรเหมือนทุกวัน ปกิณกะนะประกอบกับบรรยากาศที่พวกเรา ได้ร่วมกันนะสร้างทานบารมี ทำบุญใส่บาตรโอกาสนี้ก็ขอรัตนานิมนต์พระคุณ
ญาติโยมตั้งเป็นสองแถว นะตั้งเป็นสองแถวนะเวลาตักบาตรแขนจะได้ไม่ชนกันโยม นะแขนชนกันบ่อยๆฉันจะเป็นเรื่องเด็ก นะ
งานเจริญพุทธมนต์
แล้วก็ไม่เชื่อว่าภพภูมิต่างๆมี
ช่วงกลางคืนนะครับ
นะไม่เชื่อว่าภพภูมิต่างๆมีเหล่านี้
บรรยากาศดีมากเสียงก็กระหึ่มนะครับเครื่องเสียง
เรียกเป็นมิจฉาทิฏฐิก็จะมีความ
ของพระอาจารย์ อูหรือว่าพระอาจารย์อำนาจ
โม
อังสุกาโม เป็นเครื่องเสียงที่ดีมากเลยครับ <laughs> สมบูรณ์ ผมก็เลยต้อง มาอัด เป็นวิดีโอ คือถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็ทำเป็นวิดีโอเพื่อเผยแผ่นะครับ บทสวดมนต์ไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไป และไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไป เพราะมากครับ อุบาสิกาเสียงดัง แล้วก็ พระอาจารย์หาดท่านเป็นผู้นำครับนำพาในการสวดมนต์เจริญพุทธมนต์โอ้เสียงดีมากครับ ผมต้องลุกขึ้นมาอัดวิดีโอนี้เลยครับ มาบันทึกวิดีโอเพื่อเผยแผ่ครับ อ่าเพราะว่า สวดมนต์มาหลายวันแล้วสี่ห้าวันยังไม่ได้เจริญพุทธมนต์ครับ เพิ่งมาเจริญพุทธมนต์วันนี้แหละครับ เสียงกระหึ่มเลยครับ <laughs> นี่นี่คือมันแบบบทสวดมนต์มันอยู่เข้าไปอยู่ในจิตใจของเรา เออฟังแล้วมันสนอเพาะพิงโอ้ยมันเออเทวดาอารักษ์ก็มาอนุโมทนาด้วยครับ ก็คือบทเจริญพุทธมนต์คือชุมนุมเทวดาเลยครับ นี่ครับเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ นี่คือวัดโนนชงโลงนะครับ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา นี่ครับ ผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโยถือว่ามีบุญมากเลยครับ ที่ได้มาร่วมงานกับพระเดชพระคุณท่านครับ ก็คือพระอาจารย์อำนาจแหละครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะครับ เจ้าอาวาสวัดโนนชงโลงครับ ถือว่าเป็น บุญของผมเองครับ พระอาจารย์สมบัติฐานิโยครับผม ขออนุโมทนาบุญ กับทุกคนทุกรูปทุกท่าน ศรัทธาญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา และน้องสามเณร แล้วก็มีอุบาสิกาตัวเล็กๆซึ่งเป็นนักเรียน มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม กับครูบาอาจารย์ อุบาสกอุบาสิกาผู้เป็นปู่ย่าตายายของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ปลูกฝังเขาไว้ตั้งแต่เป็นเด็กๆ ให้เขาซึมซับเอาสิ่งที่ดีๆซึมซับเอาบุญกุศล จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นี่คือสิ่งที่ดีบุญกุศลจะติดตามตัวเข้าไป งานปฏิบัติธรรม วัดโนนชงโลง ตำบลดงใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เดินทางมาสู่วันที่ห้าของงานแล้ว อีกสองวันเราก็จะได้อำลาพาจากกันไป กับผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโย ถือว่ามีบุญมีกุศล มาก ที่ได้มาร่วมงานเป็นหนึ่งในหมู่คณะ นำพาปฏิบัติ หรือว่าเป็นหนึ่งในหมู่คณะ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเดินจงกรม ได้ร่วมกันบอกบุญศรัทธาญาติโยม ก็คือประชาสัมพันธ์นั่นแหละ แล้วก็ได้ขึ้นแสดงธรรม ในเวลากลางคืน ครั้งหนึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมเป็นบุญของผมเองแล้วแหละ ที่ได้มารู้มาเห็นมาพบมาเจอ บุญกุศล ที่วัดโนนชงโลง ของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์อำนาจ อังสุกาโมซึ่งเป็นเจ้าอาวาส วัดโนนชงโลง ท่านเป็นผู้มีบารมีสูง มีภูมิธรรมที่ดี ศรัทธาญาติโยมมากมายโอ้ยมาร่วมกันทำบุญ เห็นแล้วเป็นภาพที่เป็นบุญตาเป็นสิ่งที่ดี ผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชน ให้ความสำคัญ แม้กระทั่งตั้งท่านเจ้าคุณคุณที่ปรึกษาของเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้มาให้กำลังใจมาแสดงพระธรรมเทศนา ในหนึ่งวัน เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นี่คือโอ้งาน ที่เรียกได้ว่าเป็นงานในหมู่บ้านชนบทด้วยซ้ำไปครับ ถ้าใครมารู้มาเห็นนี่ไม่คิดว่าอยู่ที่นี่จะเป็นนครราชสีมาด้วยซ้ำไปครับ อยู่ในทุ่งนา บรรยากาศเป็นชนบทโอ้ยอากาศบริสุทธิ์ ถึงอากาศมันจะร้อนหน่อยสี่สิบกว่าองศา แต่ก็มีลมพัดเย็นสบาย มีพัดลม นี่คือสิ่งที่ดีครับ บุญกุศลสะสมไปเถอะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา อุบาสกก็มีทั้งแปดคนเก้าคนกับตัวเล็กๆน่ารักดีตัวเล็กๆครับ นี่ครับ หายากครับอุบาสิกาก็หกสิบเจ็ดสิบคน ถึงจะเปลี่ยนไปบ้างออกไปบ้างเข้ามาใหม่บ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่าศรัทธาญาติโยม ก็มีการงานทำที่บ้าน หรือว่ามีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ แต่ก็ยังปลีกเวลามาประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็ปลีกเวลามาทำบุญ มาทำบุญตักบาตรเป็นเจ้าภาพอาหารน้ำปานะ โอ้เป็นบุญที่ดีครับ <laughs> ผมได้นั่งอยู่ในหน่วยประชาสัมพันธ์แล้วมาพบมาเจอเห็นโอ้ยถือว่าเป็นบุญของผมครับ พระอาจารย์สมบัติฐานิโยนะครับ ผมก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพที่ดี พลานามัยที่สมบูรณ์มีความสุขความเจริญเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดหวังในสิ่งหนึ่งประการใด ถ้าเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงทุกคนทุกท่านเทอญ
มาทั้งหมดนี่แหละ นะไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา ลูกหลานบ้านช่องเรือนรถม้า รูปสวยเวทนาทรัพย์สินต่างๆทั้งหมดที่อยู่บนโลกที่เราหามาได้นั้น เป็นทรัพย์ภายนอกนะ ทีนี้เราก็หามาแล้วนะบางคนบางท่านนะหามา จนอายุหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนะได้มากได้น้อยแตกต่างกันออก